พาทุกท่านไปดูระบบสาธารณสุขกันหน่อยนะครับ เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของมารดานะครับ บริโภคโฟลิก และก็วิตามิน B9 นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าทางคณะรัฐมนตรีนะครับ เขาก็รับทราบผลการดำเนินการ และก็ความเห็นในภาพรวมนะครับ ของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องสิทธิประโยชน์ของมารดานะครับ ในช่วงระหว่างก่อนและหลังการคลอดบุตรนะครับ ในกรณีการบริโภคโฟลิกเอซิดหรือวิตามิน B9 นะครับ ทางด้านสาธารณสุขเจ้าภาพหลัก ป้องกันความพิการแต่กำเนิดในระดับชาตินั่นเองนะครับ เขามีแผนกันเยอะกันเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูแผนปฏิบัติการแรกนะครับ ภายใต้นโยบายและก็ยุทธศาสตร์การพัฒนาอนามัยการเจริญพันธุ์แห่งชาติ ฉบับที่ 2 ปี พ.ศ. 2560 ถึงปี พ.ศ. 2569 นะครับ ว่าด้วยการส่งเสริมการเกิดและการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับ ในการร่วมกันกำหนดแผนการดำเนินและโครงการพร้อมทั้งกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมโภชนศึกษา และก็การเสริมวิตามินธาตุเหล็ก 60 มิลลิกรัม พร้อมทั้งกรดโฟลิกนะครับ 2.8 มิลลิกรัม สัปดาห์ละ 1 ครั้ง แก่หญิงเจริญพันธุ์นะครับ ตามชุดสิทธิประโยชน์ผ่าน 2 โครงการสำคัญ ได้แก่โครงการแรกครับ โครงการป้องกันนะครับ ภาวะโลหิตจางในหญิงวัยเจริญพันธุ์ และลดความพิการแต่กำเนิด โครงการสาวไทยแก้มแดงนั่นเองนะฮะ และโครงการที่ 2 คือ โครงการวิวาห์สร้างชาติ ส่งเสริมให้คู่รักทุกคู่นะครับ มีการเตรียมความพร้อมก่อนแต่งงานและก่อนมีบุตรนั่นเองนะครับ สำหรับข้อ 2 คือการให้บริการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดครอบคลุมทั่วประเทศ และรายงานผลการคัดกรองนะครับ เพื่อให้ได้รับนะฮะการรักษาทันเวลานั่นเอง สำหรับข้อ 3 นะครับ นั่นคือการพัฒนาเรื่องการดำเนินงาน การจดทะเบียนพิการแต่กำเนิดระดับชาติ บูรณาการนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนป้องกันเด็กพิการแต่กำเนิดนั่นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้กับหญิงตั้งครรภ์ทั้งก่อนแล้วก็หลังนะคะ ตั้งครรภ์จะได้มีบุตรนะคะที่คลอดออกมาคือไม่พิการนั่นเอง
ครับ
นะคะ ได้รับธาตุเหล็กแล้วก็โฟลิกครบนั่นเองนะคะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เขาได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแผนงานระดับประเทศในการที่จะดูแลนะคะ รักษาและก็ป้องกันเด็กพิการตั้งแต่กำเนิด นอกจากนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการนะคะ จัดทำคำสั่งนะคะ เรื่องการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการที่จะขับเคลื่อนควบคุม แล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก แล้วก็กรดโฟลิก ซึ่งรัฐบาลก็มีการผลักดันนะคะ จนทำให้กฎหมายสิทธิของมารดานะคะ ช่วงก่อนแล้วก็หลังคลอดบุตร ซึ่งทางคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดให้มีรายการเพื่อที่จะป้องกันภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก แล้วก็ลดความพิการแต่กำเนิด ซึ่งก็อยู่ภายใต้ชุดสิทธิประโยชน์ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ป้องกันโรคในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ก็จะได้รับยานะคะ เสริมธาตุเหล็ก 60 มิลลิกรัมนะคะ
ครับ
กรดโฟลิกค่ะ หรือว่าเราก็จะคุ้นเคยกันนะคะ ในชื่อของ B9 อยู่ที่ 0.4 มิลลิกรัมนะคะ ไอโอดีน 150 ไมโครกรัมต่อวัน
ครับ
รับประทานทุกๆวันนะคะ ตลอดการตั้งครรภ์ ส่วนหญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะ เจริญพันธุ์ก็คือช่วงอายุประมาณ 25-45 ปี ซึ่งพี่ก็อยู่ในช่วงนี้นะคะอายุในช่วงนี้นะคะ
โอก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนกัน <laughs> ใช่ฮะ
เขาบอกว่าได้รับธาตุเหล็ก 60 มิลลิกรัม แล้วก็กรดโฟลิกนะคะหรือว่า
ครับ
B9 นี่แหละ 2.8 มิลลิกรัมต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่นะคะเขามีการทำข้อมูลมาแล้วว่ามันมีความเหมาะสมกับวัยช่วงนี้ด้วย ในการที่จะรับประทานโฟลิก แล้วก็ธาตุเหล็กนั่นเองค่ะ
ทานครบนะฮะเด็กที่อยู่ในท้องก็อาจคลอดมาไม่พิการเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
ทางด้านสปสช.นะครับก็ปรับการจ่ายค่าบริการสาธารณสุขให้แก่หน่วยงานบริการนะครับเป็นการจ่ายตามรายการบริการนะครับในกรณีบริการสร้างเสริมสุขภาพและก็ป้องกันโรคนะครับสำหรับบริการพื้นฐานเช่นนะฮะบริการยาเม็ดนะครับเสริมธาตุเหล็กแล้วก็กรดโฟลิก80 บาทต่อครั้งแบบ40 บาท80 บาทนี้นะฮะพี่กุ้งคือแบบเหมาจ่ายต่อคนนะฮะ1ครั้งต่อปีเท่านั้นเองนะครับโดยให้ประชาชนนะครับสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขณหน่วยบริการสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นทั้งในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยบริการร่วมนะครับเช่นร้านขายยาคลินิกรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ถึงประโยชน์ของโฟลิกเอซิดหรือ B9 นั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็ให้หน่วยงานของรัฐนะคะ มีการบูรณาการความร่วมมือในการที่จะรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์ให้หญิงวัยเจริญพันธุ์และก็มารดาในช่วงนะคะ ระหว่างก่อนและก็หลังการคลอดบุตรทราบถึงประโยชน์ของโฟลิกเอซิดนะคะ หรือว่า B9 ด้วยนะคะ แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของสิทธิประโยชน์ของการได้รับบริการเรื่องของยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก แล้วก็วิตามินโฟลิกนะคะ หรือว่า B9 นั่นเองแล้วก็ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ก็จะได้มีการจัดทำกรอบหลักสูตร แล้วก็พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาการเรียนรู้ด้านสุขศึกษาแก่เยาวชนในทุกระดับด้วยนะคะ นอกจากนั้นทางกระทรวงแรงงานนะคะ ก็จะสนับสนุนการบูรณาการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเรื่องดังกล่าวในสถานประกอบการ ในการที่จะไปดูแลนะคะ ไปกำกับ แล้วก็ส่งเสริมให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน แล้วก็กฎหมายด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้นะคะ
อืม
เขามีการนำไปใช้จริงเนี่ยนะคะคนที่อยู่ในสถานประกอบการหรือว่าอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ก็คือ
ครับ
25-45 ปี ก็จะได้รับโฟลิกนะคะ แล้วก็ ธาตุเหล็กเนี่ยครบนะคะ
อืม
ตามมาตรฐานของทางกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะ
นะฮะ พอได้รับครบแล้วเนี่ยเด็กอยู่ในท้องก็จะไม่พิการเนาะพี่กุ้งเนาะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ